ฉันแค่พูดไปประโยคเดียวคนที่กล้าฆ่าไม่ได้ฉันจะฆ่าเองเรื่องที่จัดการยากฉันจะจัดการเองทำให้ปรมาจารย์ชุดม่วงแห่งเขาหลงหูและปรมาจารย์ชุดแดงต้องก้มหัวให้ทันทียังทำให้ผู้บริหารระดับสูงของประเทศมังกรสันสถานเพียงเพราะฉันที่ข้ามมิติมาแม้จะเป็นซอมบี้แต่กลับสวมชุดม่วงมือซ้ายใช้วิชาสายฟ้ามือขวาใช้วิชาเต๋าเรียกได้ว่าเชี่ยวชาญจนเข้าขั้นเทพหลายปีต่อมาเขาหลงหูประสบภัยพิบัติครั้งใหญ่ซอมบี้ตนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นจากความว่างเปล่าใช้พลังอำนาจไร้เทียมทานตัดสินชะตาฟ้าดินสหายเต๋าทั้งหลายมาที่ห้องส่วนตัวหงฟานห้าหมื่นมือวาดราวกับไฟและในขณะนี้ฉันที่ยังนอนอยู่ในโลงศพพยายามนึกถึงเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นข่าวดีฉันแม่งข้ามมิติมาแล้วข่าวร้ายกลายเป็นซอมบี้ไปแล้วแถมยังตายมาหกร้อยกว่าปีแล้วไม่ทันให้ฉันได้คิดมากก็ได้ยินเสียงดังติ๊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 งต้องต้องดังมาจากข้างนอกโลงศพปริศนาเปิดออกฉันรับรู้ได้ทันทีว่ามีหัวขโมยตัวเล็กๆสองสามคนอยู่รอบๆตัวฉันพี่ใหญ่ดูสิศพนี้ยังใส่ชุดสีม่วงอยู่เลยได้ยินว่าชุดสีม่วงเป็นชุดของนักพรตที่มีตำแหน่งสูงสุดแต่ของที่ฝังไว้ด้วยกันดูเหมือนจะไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่นะแม้ว่าร่างกายของฉันจะไม่สามารถขยับได้แต่ประสาทสัมผัสของฉันกลับดีเยี่ยมอย่างน่าประหลาดถึงขนาดที่สามารถฟังจากความถี่ในการหายใจของเขาบอกอายุของอีกฝ่ายได้รวมถึงอาการเจ็บป่วยของร่างกายด้วยแปลกจังศพนี้ไม่เพียงแต่ไม่เน่าเปื่อยยังคงสภาพสมบูรณ์ขนาดนี้ และบนหัวเขายังมียันสีเหลืองเขียนอะไรไว้ก็ไม่รู้ท่านแม่ทัพลาก่อนจากนั้นก็รู้สึกว่าร่างกายของตัวเองถูกคนสองคนแบกวิ่งออกไปในเวลาเดียวกันในหัวของฉันก็มีเสียงสังเคราะห์อิเล็กทรอนิกส์ดังขึ้นยินดีด้วย host ผูกมัดกับระบบเช็คอินแล้วขณะนี้กำลังแจกแพ็กเกจของขวัญสำหรับมือใหม่รางวัลพลังบำเพ็ญหนึ่งร้อย ปีแสงสีทองวาบหนึ่งหายไปในพริบตาวินาทีต่อมารู้สึกว่าพลังของตัวเองแข็งแกร่งขึ้นหลายเท่าแต่เนื่องจากบนศีรษะมียันผนึกป้องกันการเน่าเปื่อยร่างกายยังคงไม่สามารถขยับได้ไม่นานนักด้วยการเดินทางที่ขลุกขลักฉันถูกวางไว้ในเหมืองไม้เล็กๆแห่งหนึ่งและในขณะนี้ชายคนหนึ่งพิงรถบรรทุกสูบบุหรี่อยู่ข้างนอกพูดด้วยน้ำเสียงยังไม่หายตกใจ พูดก็แปลกนะศพนี้อย่างน้อยก็หลายร้อยปีแล้วสิทำไมยังไม่เน่าเปื่อยเลยล่ะชายอ้วนอีกคนหนึ่งกำลังใช้ผ้าขนหนูเช็ดเหงื่อบนหัวได้ยินดังนั้นก็พยักหน้าเห็นด้วยใช่จริงๆด้วยยันสีเหลืองนี่ใช้สะกดซอมบี้ไม่ใช่เหรอหรือว่านี่จะเป็นซอมบี้พอพูดคำนี้ออกมาอุณหภูมิโดยรอบก็ลดลงอย่างรวดเร็วชายสองสามคนที่กำลังสูบบุหรี่อยู่จ้องมองเขาอย่างดุร้ายอย่าพูดจาเหลวไหลพวกเราไม่ต้องสนใจมากขนาดนั้นส่งศพให้เขาก็สิ้นเรื่องแล้วซอมบี้หรือไม่ซอมบี้ก็ไม่เกี่ยวกับฉันในขณะเดียวกันภายในภูเขาหลงหูก็เกิดความโกลาหลขึ้นอย่างหนักสุสานของภูเขาหลงหูอันยิ่งใหญ่กลับถูกโจรปล้นสุสานบุกรุกแม้แต่ศพของปรมาจารย์ก็ถูกขโมยไปนี่มันเหมือนกับการขึ้นไปขี้บนหัวของภูเขาหลงหูชัดๆทันใดนั้นนักพรตจากสี่ทิศก็ออกปฏิบัติการทันทีเข็มทิศแปดทิศลูกเต๋าหกหน้า คัมภีร์ทั้งหมดถูกนำมาใช้เพื่อทำนายข้อมูลของโจรปล้นสุสานอีกด้านหนึ่งเมื่อฉันได้ยินเสียงอีกครั้งพบว่าตัวเองถูกขังอยู่ในตู้กระจกเสียแล้วข้างนอกมีคนมุงดูเต็มไปหมดยังมีคนถ่ายรูปอีกไม่น้อยเท่าแก่หวังคุณนี่มันสุดยอดจริงๆแม้แต่สุสานของเขาหลงหูก็กล้าขุดคุณไม่กลัวถูกตามล่าเหรอข้างนอกมีเสียงพูดคุยกันดังขึ้นคนที่ชื่อเท่าแก่หวังคนนี้กลับไม่สนใจเลยแม้แต่น้อยยกแก้วเหล้าในมือขึ้นพวกคุณว่าศพระดับนี้ถ้าขายให้ต่างชาติฉันจะได้เงินเท่าไหร่ของชิ้นนี้สมบูรณ์แบบมากไม่มีร่องรอยการเน่าเปื่อยเลยแม้แต่น้อยอย่างน้อยก็หลายสิบล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ตอนนี้ออกนอกประเทศยากหน่อยนะตอนนี้ไม่เพียงแต่ตำรวจกำลังตามล่าพวกนักพรตในเขาหลงหูก็กำลังตามหาอยู่ด้วยพูดถึงเท่าแก่หวังนี่ก็ใจกล้าจริงๆสุสานของเขาหลงหูก็กล้าขุดสิ้นเสียงพูดทุกคนต่างก็อดไม่ได้ที่จะยกนิ้วโป้งให้เท่าแก่หวังยกนิ้วโป้งให้เท่าแก่หวังได้ยินดังนั้นก็ตะลึงเล็กน้อยจากนั้นก็หัวเราะเสียงดังกลัวอะไรล่ะยุคนี้มีเงินถึงจะเป็นทุกอย่างฉันติดต่อคนไว้แล้วพรุ่งนี้ก็จะส่งออกไปต่างประเทศถึงตอนนั้นคนของเขาหลงหูก็ทำอะไรฉันไม่ได้แล้วใบหน้าของฉันในตู้กระจกมืดครึ้มลงไม่รู้ว่าเป็นเพราะการข้ามมิติมาเป็นซอมบี้หรือเปล่ารู้สึกว่าอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองจืดจางลงไปมากในขณะนั้นเองลมพัดเบาๆแสงไฟโดยรอบก็ดับวูบลงตามมาติดๆหน่วยรบพิเศษสิบกว่านายโรยตัวลงมาจากฟากฟ้าแต่ละคนถือปืนกลเบาหนึ่งกระบอกในชั่วพริบตาในความมืดเต็มไปด้วยแสงไฟจากการยิงปืนสถานการณ์ก็เกิดความโกลาหลขึ้นทันทีเท่าแก่หวังไหนเลยจะยังคงความสงบนิ่งเหมือนเมื่อครู่ได้ในเวลานี้เหมือนเต่าตัวหนึ่งตัวสั่นงันงกซ่อนตัวอยู่ในมุมกระสุนปืนสาดกระหน่ำไปทั่วอย่างไม่เกรงกลัวยิงไปโดนตู้กระจกที่อยู่ตรงหน้าฉันกระจกแตกกระจายเกลื่อนพื้นทันทีเหลือเพียงฉันยืนอยู่ตรงกลางอย่างโดดเดี่ยวท่ามกลางความโกลาหลได้ยินเสียงร้อนรนดังขึ้นระวังกันหน่อยสิอย่าให้โดนร่างบรรพบุรุษของเรานะเปลวไฟลุกโชนออกมาผู้รับผิดชอบฝ่ายตำรวจรีบพูดขึ้นท่านนักพรตหลีกทางหน่อยครับอีกฝ่ายเป็นกลุ่มติดอาวุธครบมือระวังอย่าให้บาดเจ็บนะครับพวกเราจะแย่งชิงศพกลับมาให้ได้แน่นอนครับส่วนฝ่ายเท่าแก่หวังชายสวมแว่นกันแดดคนหนึ่งยืนหยัดออกมาทุกคนระวังใช้ของเก่าชิ้นนี้เป็นที่กำบังสิ้นเสียงพูดเขาก็ประคองเท่าแก่หวังขึ้นมาเดินไปหลบอยู่ข้างหลังฉันขณะที่ยิงต่อสู้ก็หลบหลีกไปด้วยเพราะเหตุผลส่วนตัวกระสุนปืนไม่ได้พุ่งมาทางนี้เลยตั้งใจหลีกเลี่ยงแต่ในเวลานี้ฉันกลับรู้สึกตื่นเต้นมากโดยเฉพาะกลิ่นคาวเลือดนั้นทำให้เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉันพองตัวและหายใจแรงทันใดนั้นไฟฉายสปอตไลท์หลายดวงส่องลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ด้านบนส่องไปที่คนสองสามคนที่อยู่ข้างหลังฉันอย่างจังวางอาวุธแล้วยอมจำนนเสียโดยดีพวกเรายังพอจะผ่อนปรนให้ได้นักพรตคนหนึ่งก็ยืนขึ้นตะโกนด่าเสียงดังไอ้เวรเอ๋ยรีบปล่อยบรรพบุรุษของข้ามาเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นอย่าหาว่าท่านนักพรตผู้นี้ใช้สายฟ้าฟาดเจ้าล่ะถ้ายังกล้าใช้ศพบรรพบุรุษของข้ามาบังกระสุนอีกเดี๋ยวจะส่งเจ้าลงนรกขุมที่สิบแปด เลยได้ยินดังนั้นกลุ่มคนที่เถ้าแก่หวังจ้างมาดูเหมือนจะไม่ค่อยตื่นตระหนกเท่าไหร่เพราะพวกเขาทั้งหมดเป็นผู้มีพลังพิเศษระดับนานาชาติต้องการจะหลบหนีที่นี่ก็ยังเป็นคำตอบชายสวมแว่นกันแดดคนนั้นพูดขึ้นก่อนเถ้าแก่หวังท่านเตรียมตัวให้พร้อมพวกเราจะพาคุณหนีไปจากที่นี่ทันทีแต่ของเก่าพวกนี้เราคงเอาไปไม่ได้แล้วล่ะได้ยินคำพูดนี้เถ้าแก่หวังก็เงียบไปในทันทีเงินทองนั้นสำคัญก็จริงแต่ชีวิตสำคัญยิ่งกว่าจากนั้นเขาก็ตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวพาฉันไปแต่ของพวกนี้ทำลายให้หมด ดีหัวหน้ากลุ่มโบกมือก็เริ่มลงมือทันทีในทันใดนั้นของเก่าแก่โดยรอบก็เริ่มถูกพวกเขาทำลายทีละชิ้นเสียงกระจกแตกดังหนักขึ้นเรื่อยๆมีเพียงฉันเท่านั้นที่ตื่นเต้นสุดๆใช่ใช่รีบลงมือสิรีบมาดึงยันบนหัวฉันออกไปในขณะนั้นเองพร้อมกับคลื่นพลังที่พัดโหมกระหน่ำยันสีเหลืองที่อยู่บนหัวของฉันก็ปลิวไปตามลมวินาทีต่อมากลิ่นอายเย็นเยียบราวกับศพโบราณคลืบคลานเข้าสู่หัวใจของทุกคนอุณหภูมิโดยรอบลดลงอย่างรวดเร็วหลายสิบองศาบอดี้การ์ดคนนั้นกำลังจะพาเถ้าแก่หวังหนีไปเถ้าแก่หวังรีบไปเร็วพอหันกลับมาก็ยืนตะลึงอยู่กับที่ปรากฏว่าฉันที่เดิมทีเป็นเพียงศพในเวลานี้กลับเบิกตากว้างจ้องมองเขาเขม็งกลิ่นอายไอสีขาวพวยพุ่งพุ่งออกมาจากปากฉันบิดคอไปมาศพนี้ไม่ได้ขยับมาหกร้อยปีแล้วจากนั้นก็พุ่งตัวเข้าไปจับตัวเถ้าแก่หวังคนนั้นไว้ในพริบตาอ้าปากกว้างกัดเข้าที่คอของเขาในทันใดนั้นรสหวานซึมซาบผ่านช่องปากไหลลงสู่ลำคอในชั่วพริบตาของฉันเถ้าแก่หวังก็ค่อยๆกลายเป็นศพแห้งและยินดีด้วยโฮสทำลายผนึกได้เป็นครั้งแรกลองชิมเลือดเป็นครั้งแรกรางวัลพลังบำเพ็ญสามร้อย ปีระดับพลังบำเพ็ญเฟยเจียงขั้นกลาง บรรพบุรุษนักพรตที่อยู่ไกลออกไปแต่ละคนตกใจจนยืนตะลึงอยู่กับที่นั่นคือบรรพบุรุษของพวกเขาแถมยังเป็นบรรพบุรุษปรมาจารย์ที่สวมชุดสีม่วงอีกด้วยแต่ตอนนี้กลับกำลังดูดเลือดคนกลายเป็นซอมบี้ไปเสียแล้วปล่อยเถ้าแก่หวังนะทันใดนั้นผู้มีพลังพิเศษคนหนึ่งก็ตะโกนลั่นกำปั้นขนาดใหญ่พุ่งเข้าใส่ฉันเขาคือพลังผู้มีพลังพิเศษสายพระกำลังหมัดนี้เพียงพอที่จะฆ่าคนได้คนหนึ่งได้ยินเสียงดังโครมจากนั้นก็มีเสียงกระดูกหักดังแกรบฉันไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อยกลับเป็นคนที่ลงมือคนนี้แขนขวาหักละเอียดฉันค่อยๆหันศีรษะไปจ้องมองผู้มีพลังพิเศษที่เตะต่อยตัวเองคนนี้พ่นลมหายใจออกมาคำหนึ่งทำให้ขนตาของเขาแข็งตัวทันที จากนั้นก็ยิ้มเยาะอ้าปากเผยให้เห็นฟันสีแดงก่ำแกนี่เองที่ใช้ฉันเป็นโล่กำบังขณะที่คำพูดจบลงเล็บนิ้วชี้ยาวเรียวก็ดำสนิทพุ่งไปข้างหน้าทะลวงร่างของเขาโดยตรงจากนั้นก็ดึงกลับมากัดที่ต้นคอของเขาอย่างแรงท่ามกลางสายตาของทุกคนฉันดื่มด่ำอยู่กับเลือดสดๆราวกับผืนดินแห้งแล้งที่ได้พบกับฝนทิพย์ทว่ากลับทำให้นักพรตและตำรวจที่อยู่ข้างๆตกใจกลัวอย่างมากท่านนักพรตนี่มันบรรพบุรุษของพวกท่านเหรอหัวหน้าทีมตำรวจกลืนน้ำลายเอือกตกใจกลัวจนพูดไม่ออกภารกิจที่เขาได้รับคือจับกุมแก๊งโจรปล้นสุสานและช่วยเหลือสมาคมนักพรตในการแย่งชิงพวกเขากลับคืนมา บทกวีบทหนึ่งของเขาหลงหูแต่แกไม่ได้บอกนี่ว่าว่าของเก่าชิ้นนี้มันมีชีวิตแถมยังดูดเลือดต่อหน้าพวกเราอีกนักพรตชิงซานที่อยู่ข้างๆคือหัวหน้าที่เขาหลงหูส่งมาครั้งนี้มีตำแหน่งเป็นถึงศิษย์น้องของปรมาจารย์คนปัจจุบันมีสถานะสูงส่งมากแต่ในเวลานี้ก็ต้องตกตะลึงกับภาพตรงหน้าใบหน้าของเขาซีดเผือดสองมือกำแน่นบรรพบุรุษจางอี้กลายเป็นซอมบี้ไปแล้วไอ้พวกโจรปล้นสุสานเวรตะไลพวกนี้แน่ๆทำให้บรรพบุรุษกลายร่างส่วนฉันหลังจากกินดื่มจนอิ่มหนำแล้วก็ถอนหายใจยาวเนื้อหนังบนตัวก็ดูอวบอิ่มขึ้นเล็กน้อยไม่แห้งเหี่ยวเหมือนเมื่อก่อนแล้วเงยหน้ามองไปรอบๆก็ต้องตะลึงข้างหน้ามีศิษย์สำนักเต๋ามากมายขนาดนี้ได้ยังไงบรรพบุรุษอย่ากลัวไปเลยลูกหลานมาช่วยท่านแล้วทันใดนั้นนักพรตหน้าตาหยาบกร้านคนหนึ่งก็ตะโกนลั่นออกมาเขาผู้สวมชุดนักพรตสีเหลืองก็กระโดดออกมามือขวาถือดาบไม้ท้อพุ่งเข้ามาหาฉันตามมาด้วยศิษย์ชุดเหลืองอีกสองคนพวกเขาถือเหรียญทองแดงและหมึกดำมาจากทุกทิศทุกทางนักพรตชิงซานอยู่ไกลออกไปถือกระจกแปดที่ตะโกนว่าระวังหน่อยนี่คือบรรพบุรุษของเรานะได้ยินคำพูดนี้ฉันถึงได้ถอนหายใจโล่งงอกเจ้าหนูไม่เสียแรงที่เป็นลูกหลานของฉันยังรู้จักดูแลบรรพบุรุษผลปรากฏว่าได้ยินชิงซานพูดต่ออย่าทำร้ายบรรพบุรุษจนวิญญาณแตกสลายก็พอทันใดนั้นหน้าผากของฉันก็ปรากฏเส้นสีดำว่ากันว่าเขาหลงหูกับซอมบี้อยู่ร่วมโลกกันไม่ได้จริงๆด้วยสิแม้แต่บรรพบุรุษอย่างฉันก็ไม่เว้นขณะที่ลังเลอยู่นักพรตหน้าตาหยาบกร้านคนนั้นก็มาถึงตรงหน้าแล้วยันสีเหลืองในมือพุ่งตรงมาหาฉัน บรรพบุรุษขออภัยด้วยครับนี่คือยันเต้าซือที่คุณท่านคิดค้นขึ้นไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้นำมาใช้กับคุณท่านเองเมื่อเห็นเช่นนั้นฉันก็กำหมัดทั้งสองข้างแล้วเหวี่ยงออกไปอย่างแรงไอ้สีดำพวยพุ่งออกมาจากหมัดทำลายยันแผ่นนั้นในทันทีจากนั้นก็พุ่งตัวหลบออกไปอย่างรวดเร็วฝ่ามือฟาดไปที่หน้าอกของอีกฝ่ายใช้ของที่ข้าคิดค้นขึ้นมาจัดการข้าพวกเจ้ายังไม่พออีกหรือคนหลังเหมือนว่าที่สายป่านขาดปลิวออกไปจากนั้นฉันก็กวาดสายตามองทุกคนแล้วพุ่งหมัดออกไปต่อยหมัดขึ้นไปในอากาศร่างกายบินออกไปราวกับค้างคาวไม่รอช้าจากความทรงจำแล้วปรมาจารย์แห่งเขาหลงหูทุกรุ่นแข็งแกร่งมากด้วยพลังของตัวเองในตอนนี้ที่อยู่ในระดับเฟยเจียงขั้นกลางไม่พอที่จะสู้ได้เลยตอนนี้ถ้าไม่รีบหนีเดี๋ยวอยากจะหนีก็หนีไม่พ้นแล้วในขณะนี้ทหารหน่วยรบพิเศษบนดาดฟ้าต่างก็กลืนน้ำลายเอือกมองดูเงาที่ค่อยๆหายไปในกล้องมองกลางคืนไม่ใช่ว่าภารกิจครั้งนี้เป็นของเก่าบางอย่างเหรอศพที่วิ่งได้หกร้อยปีนี่ถือเป็นของเก่าด้วยเหรอข้างล่างนักพรตต่างก็ออกปฏิบัติการเริ่มตามหาฉันนี่ไม่ใช่แค่ภารกิจจับซอมบี้เท่านั้นแต่นี่คือหน้าตาของเขาหลงหูถ้าให้คนในวงการเดียวกันรู้ว่าปรมาจารย์แห่งเขาหลงหูกลายเป็นซอมบี้เรื่องนี้ถ้าแพร่ออกไปจะน่าอับอายแค่ไหนสีหน้าของชิงเซินในตอนนี้ดูไม่ดีเอาเสียเลยมองดูช่องว่างบนท้องฟ้าพูดเสียงเบาว่าศิษย์ภายในสี่รุ่นของเสวียนเจินทั้งหมดถอยกลับมาพลังของบรรพบุรุษเกรงว่าจะถึงระดับเฟยเจียงแล้วพวกเจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ข้าจะกลับไปรายงานเรื่องนี้ให้สำนักทราบด้วยตัวเองคนที่เหลือให้ตาหาบรรพบุรุษต่อไป จากนั้นเขาก็มาหาผู้รับผิดชอบท่านผู้กำกับเรื่องนี้ต้องเก็บเป็นความลับห้ามแพร่งพรายออกไปผู้กำกับเหวินเหยียนพยักหน้าสูดควันบุหรี่เข้าปอดลึกๆแล้วค่อยๆพ่นออกมาหากมองดูให้ดีจะเห็นว่าคิ้วของเขากำลังสั่นเบื้องบนสั่งให้เราร่วมมือเราก็ต้องร่วมมืออยู่แล้วท่านนักพรตนี่มันบรรพบุรุษของท่านจริงๆหรือสามพยักหน้าอย่างเคร่งขรึมสวมชุดสีม่วงใบหน้าเหมือนในภาพวาดเป็นบรรพบุรุษจางอี้เต้าเสวียนของเราจริงๆพูดถึงตรงนี้เขาก็มองไปที่โจรปล้นสุสานที่ถูกจับอยู่ข้างๆอย่างดุร้ายต้องเป็นพวกนี้แน่ๆที่ทำเรื่องเลวทรามอะไรบางอย่างตอนนี้ฉันต้องรีบกลับไปแจ้งให้สำนักทราบเรื่องที่เกิดขึ้นที่นี่ขอตัวละก่อนท่านนักพรตเดินทางโดยสวัสดิภาพผู้กำกับพยักหน้าเล็กน้อยวันนี้เรื่องที่เกิดขึ้นก็ทำให้เขาตกใจไม่น้อยแล้วเงยหน้ามองเพดานหมัดนี้ของฉันมันสุดยอดจริงๆถ้าโดนคนเข้าคงจะไม่ใช่แค่ตะเกียบคู่เดียวแน่ๆในขณะนี้ฉันที่วิ่งหนีออกมาจากตัวเมืองก็มุ่งหน้าไปยังป่าเขาเงาดำกระโดดไปมาในอากาศในที่สุดก็เห็นฟาร์มแห่งหนึ่งอยู่ไกลๆด้านขวาติดกับป่าเขาด้านซ้ายติดกับแม่น้ำถือว่าเป็นสถานที่ที่ดีมาถึงส่วนลึกก็นั่งขัดสมาธิลงพร้อมกันนั้นเสียงของระบบก็ดังขึ้นอีกครั้งตรวจพบว่าสภาพแวดล้อมที่นี่ดีต้องการรวมสถานที่แห่งนี้เข้ากับพื้นที่ชุ่มน้ำหยินหยางหรือไม่ ตกลงสิ้นเสียงของฉันวินาทีต่อมาร่างกายของฉันก็ปล่อยไอพิษออกมาเริ่มแพร่กระจายไปรอบทิศทางบริเวณที่ไอพิษไปถึงต้นไม้ก็เหี่ยวเฉาดอกไม้เริ่มร่วงโรยแม้แต่ปลาและกุ้งในแม่น้ำก็ตายเกลื่อนลอยขึ้นมาบนผิวน้ำจากนั้นเสียงก็ดังขึ้นอีกครั้งสร้างอาณาจักรหยินหยางสำเร็จแล้วไอพิษครอบคลุมรัศมีหนึ่งกิโลเมตรคำแนะนำที่เป็นมิตรโลกกำลังจะเปลี่ยนแปลงโปรดให้ host รีบเพิ่มพูนตนเองพลังได้ยินดังนั้นฉันก็อดไม่ได้ที่จะตะลึงด้วยพลังของตัวเองในตอนนี้ที่ยังไม่ถึงระดับเฟยเจียงถ้าไปเจอพวกเก่งๆของเขาหลงหูเข้าเกรงว่าจะสู้ไม่ได้เลยหรือว่าจะซ่อนตัวไว้ก่อนดีกว่าจากนั้นฉันก็ลุกขึ้นยืนค่อยๆเงยหน้ามองดวงจันทร์ดูดซับพลังจันทราในมุมสี่สิบห้า องศาสำหรับฉันที่พลังมาถึงระดับเฟยเจียงแล้วพลังงานที่ได้จากเลือดเทียบไม่ได้กับพลังจันทราเลยแม้แต่น้อยในขณะเดียวกันชิงซานอีกด้านหนึ่งก็กลับมาถึงเขาหลงหูแล้วในเวลานี้เขายืนอยู่ในวิหารสายฟ้าตรงหน้าก็มีนักพรตชุดแดงหลายคนยืนอยู่อย่างสงบเสงี่ยมตำแหน่งตรงกลางนักพรตสวมชุดม่วงคนหนึ่งกำลังจุดธูปบูชาบรรพบุรุษสายฟ้าเขาไม่แม้แต่จะหันกลับมาถามว่า เสี่ยวซานศพบรรพบุรุษล่ะทำไมถึงไม่เอากลับมาด้วยเสียงของเขาไม่ดังนักแต่กลับทำให้ทุกคนโดยรอบใจสั่นได้ยินดังนั้นชิงซานก็มีสีหน้าหวาดกลัวประสานมือคารวะท่านปรมาจารย์บรรพบุรุษท่านหนีไปแล้วพอพูดคำนี้ออกมา ก็มีเสียงฮือฮาดังขึ้นในที่นั้นนักพรตชุดแดงบางคนถึงกับหันไปตวาดพูดจาเหลวไหลอะไรกันบรรพบุรุษตายไปหกร้อยกว่าปีแล้วจะหนีไปได้ยังไงเจ้าเป็นอะไรไปหรือว่าไปเจอผู้เชี่ยวชาญเข้าทุกคนต่างก็ไม่เข้าใจในประเทศมังกรตอนนี้นอกจากสำนักใหญ่ๆที่ซ่อนตัวอยู่ไม่กี่แห่งนั้นแล้วใครยังกล้าเป็นศัตรูกับเขาหลงหูของเราอีกชิงซานเช็ดเหงื่อบนหน้าผากหันกลับไปมองนักพรตที่อยู่ข้างหลังลุกขึ้นปิดประตูวิหารบรรพบุรุษสายฟ้าโดยตรงเมื่อเห็นเช่นนั้นปรมาจารย์ชุดม่วงก็ถอนหายใจยังจะซ่อนอีกเหรอครั้งนี้เขาหลงหูเสียหน้าครั้งใหญ่จริงๆอีกไม่นานเกรงว่าคนทั้งประเทศก็จะรู้แล้วว่าสุสานบรรพบุรุษของเราถูกขุดชิงซานกลืนน้ำลายเอือกสีหน้าเคร่งขรึมพูดจาติดติดขัดขัดท่านปรมาจารย์นี่ไม่ใช่แค่เรื่องง่ายๆอย่างการทรยศสำนักศพของบรรพบุรุษกลายร่างไปแล้ววินาทีต่อมาก็มีเสียงสูดลมหายใจเย็นเยียบดังขึ้นทั่วทั้งห้องโถงเงียบกริบแม้แต่ปรมาจารย์ก็ตะลึงอยู่นานถึงได้ค่อยๆเอ่ยปากถามเจ้าแน่ใจนะชิงซานก้มหน้าลงยืนยันว่าหลังจากบรรพบุรุษกลายร่างแล้วก็ทำร้ายศิษย์ของข้าคนหนึ่งแล้วหนีไปพลังน่าจะเกินระดับเฟยเจียงไปแล้วพวกเราไม่กล้าตามไปโดยพลการทำได้เพียงกลับมารายงานข่าวนักพรตชุดแดงหลายคนที่อยู่ในที่นั้นต่างก็มองไปที่ปรมาจารย์ที่อยู่ตรงหน้าโดยพร้อมเพรียงกันบรรพบุรุษที่ถูกขโมยไปคือปู่แท้ๆของเขาหลังจากทราบเรื่องราวโดยละเอียดแล้วปรมาจารย์ชุดม่วงจางเซวีนก็มีสีหน้าเย็นชาพูดทีละคำว่าทุกคนไปตามหาให้ข้าพอพูดถึงคำสุดท้ายก็กลายเป็นเสียงตะโกนลั่นเสียงนี้ราวกับสายฟ้าฟาดราวกับความโกรธเกรี้ยวของบรรพบุรุษสายฟ้านักพรตชุดแดงทุกคนรีบผลักประตูออกไปแต่ละคนรีบร้อนมุ่งหน้าออกไปข้างนอกเขาหลงหูก็เกิดความโกลาหลขึ้นทันทีศิษย์เอกหลายคนต่างก็ลงจากเขาเพื่อตามหาจังอี้เวลาผ่านไปเจ็ดวันในพริบตาเรื่องสุสานบรรพบุรุษเขาหลงหูถูกขุดแพร่สะพัดไปทั่วแล้วทั้งประเทศมังกรไม่มีใครไม่รู้ไม่มีใครไม่ทราบอยากจะปิดบังก็ปิดบังไม่มิดนักพรตใหญ่ทั้งสิบคนรวมถึงคนจากสำนักอื่นต่างก็ช่วยเขาหลงหูตามหาจังอี้ไม่มีใครรู้ว่าศพที่ถูกขโมยไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนเขาซ่อนตัวได้อย่างไรและเขากลายร่างได้อย่างไรอีกด้านหนึ่งในดินแดนหยางซื่อป่าทึบมืดมิดน่าสะพรึงกลัวแตกต่างจากโลกภายนอกที่เขียวชอุ่มอย่างสิ้นเชิงณจุดศูนย์กลางยิ่งไปกว่านั้นยังมีซอมบี้สวมชุดม่วงกำลังดูดซับพลังจันทราในมุม สี่สิบห้า องศาพลังจันทราสายแล้วสายเล่าไหลรวมมาที่เขาไม่ขาดสายเติมเต็มร่างกายทั้งหมดทันใดนั้นก็มีเสียงครางต่ำๆดังขึ้นไอสีดำพวยพุ่งออกมาจากทั่วร่างฉันเบิกตากว้างทันทีดวงตาสีแดงก่ำเขี้ยวแหลมคมโผล่ออกมาผิวหนังแห้งเหี่ยวแข็งแกร่งราวกับเหล็กกล้าเพียงเจ็ดวันก็ทะลวงถึงระดับเฟยเจียงขั้นสูงสุดแล้วดูเหมือนว่าดินแดนหยางซื่อแห่งนี้จะสุดยอดจริงๆจากนั้นเสียงของระบบก็ดังขึ้นอีกครั้ง Refresh ที่เช็คอินสำเร็จแล้วโปรดไปที่เจดีย์ปราบปีศาจเขาหลงหูเพื่อเช็คอินโปรดระวังในเจดีย์ปราบปีศาจมีปีศาจใหญ่ โฮสสามารถดูดซับไอปีศาจของปีศาจใหญ่เพื่อเสริมพลังให้ตัวเองหรือจะสยบมันก็ได้เพื่อเตรียมรับมือกับโลกใหม่ที่กำลังจะมาถึงเมื่อเห็นสถานที่เช็คอินนี้ฉันก็ตะลึงไปในทันทีเจดีย์ปราบปีศาจเขาหลงหูพวกเขาไม่ได้ล้อเล่นฉันใช่ไหมตอนนี้ฉันไม่ใช่คนเดิมแล้วปรมาจารย์แห่งเขาหลงหูคนนั้นตอนนี้ฉันเป็นซอมบี้แล้วนะนักพรตหลายพันคนของเขาหลงหูกำลังถือดาบไม้ท้อตามหาตัวเองไปทั่วโลกฉันไม่หลบซ่อนตัวกลับจะไปให้พวกเขาจับหรือขณะที่กำลังครุ่นคิดอยู่ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงลมพัดหวีดหวิวดังมาข้างหูคว้ามือเดียวมือขวาที่แห้งเหี่ยวทะลวงผ่านเปลวไฟสีเขียวในทันทีมองไปปรากฏว่าริมลำธารที่ไม่ไกลนักกลับมีขุนพลผีตนหนึ่งเขานั่งอยู่บนหลังม้าผีรอบกายมีเปลวไฟสีเขียวลุกโชนกำลังจ้องมองตัวเองอย่างกระหายเลือดคิดดูก็น่าจะใช่พลังหยินในที่แห่งนี้หนาแน่นเกินไปดึงดูดภูตผีปีศาจมากมายให้มาที่นี่ฉันยิ้มเยาะพุ่งตัวเข้าไปในพริบตามือเดียวบีบคอขุนพลผีไว้ในมือฝ่ายหลังไม่มีแรงต้านทานแม้แต่น้อยถูกจัดการอย่างง่ายดายเจ็ดวันมานี้ฆ่าไอ้พวกนี้ไปเยอะมากแต่ครั้งนี้กลับรู้สึกว่าขุนพลผีตนนี้แตกต่างออกไปมากในเวลาเดียวกันบริเวณรอบนอกของจักรวรรดิหยางซื่อมีชายสวมชุดเหลืองคนหนึ่งเดินอาดอาดมุ่งหน้าไปยังส่วนลึกของจักรวรรดิหยางซื่อชายผู้นี้มือซ้ายถือธงผืนหนึ่งมือขวาถือเข็มทิศอันหนึ่งที่เอวแขวนถุงสีเหลืองใบหนึ่งในถุงดูเหมือนจะมีสิ่งมีชีวิตอะไรบางอย่างอยู่กำลังถูกบดขยี้พลังหยินหนาแน่นมากนี่มันต้องมีปีศาจตัวใหญ่อยู่ข้างในแน่ๆขุนพลผีตนนั้นเมื่อครู่ก็คงจะหนีเข้าไปข้างในแล้วธงพันวิญญาณของข้ายังขาดราชาผีอีกตนหนึ่งผู้เขียนเข้าไปดูหน่อยดีกว่าไหมพูดพลางเขาก็ตบถุงของตัวเองข้างในมีเสียงกรีดร้องดังขึ้นที่นี่เต็มไปด้วยวิญญาณของมนุษย์ที่เขาฆ่าแล้วดึงวิญญาณออกมาเขากำลังจะหลอมธงพันวิญญาณไล่ล่าขุนพลผีตนหนึ่งไล่ตามมาถึงอีกด้านหนึ่งของสุสานจักรพรรดิหยางหลังจากฉันตรวจสอบสภาพของขุนพลผีแล้วยืนยันว่าสติปัญญาของขุนพลผีไม่สูงนักกำลังจะลงมือทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงแหลมคมดังมาจากข้างหูสหายเต๋าโปรดรั้งมือไว้ก่อนนี่คือพวกเราพร้อมกับเสียงที่สิ้นสุดลงนักพรตคราวแพสวมชุดเหลืองผู้นี้ก็ปรากฏตัวออกมาแต่เมื่อเขาเห็นรูปร่างหน้าตาของฉันชัดๆก็ต้องตะลึงไอ้เวรตะไลนี่มันสหายเต๋าอะไรกันว่าใส่ชุดม่วงด้วยสหายเต๋าคนนี้ทำไมเขี้ยวถึงได้แหลมคมขนาดนี้แถมยังมีไอเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วร่างอีกด้วยพอฉันหันหน้าไปจนสุดเขาตกใจจริงๆเท้าสะดุดเซถลาไปข้างหนึ่งเกือบจะล้มหน้าขมำเมื่อสบตากันฉันหรี่ตามองอีกฝ่ายท่านเป็นนักพรตเขาเหมาซานหรือแม้ว่าชายคราวแพ้ตรงข้ามคนนี้จะดูเหมือนนักพรตเขาเหมาซานมากจริงๆแต่รอบกายกลับมีกลิ่นอายแปลกๆที่บอกไม่ถูกขณะที่ฉันกำลังพิจารณาอีกฝ่ายอยู่อีกฝ่ายก็กำลังพิจารณาฉันอยู่เช่นกันเขี้ยวแหลมคม ดวงตาสีแดงก่ำรอบกายเต็มไปด้วยไอปีศาจนี่มันซอมบี้นี่หว่าชายคราวแพะกลืนน้ำลายเอือกมือที่จับธงพันวิญญาณอยู่ก็กำแน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัวในขณะนี้อากาศราวกับหยุดนิ่งค้างคาวฝูงหนึ่งบินทะยานขึ้นจากป่าข้างหูมีเสียงร้องแหลมเล็กๆดังระงมลมพัดเบาๆชุดนักพรตสีม่วงเผยให้เห็นป้ายคำสั่งที่เอวชายคราวแพะตรงข้ามก็พลันนึกขึ้นได้ไอเชี่ยแกคือศพปรมาจารย์ที่ถูกขโมยไปจากเขาหลงหูนี่หว่าแกแกกลายร่างแล้วเหรอได้ยินดังนั้นฉันก็แค่นเสียงเย็นชาไอสีขาวสองสายพวยพุ่งพุ่งออกมาจากปลายจมูกเจ้านักพรตเขาเหมาซานคนนี้มือไม้ไม่สะอาดเอาเสียเลยถึงกับใช้ดวงวิญญาณมาหลอมธงเรียกวิญญาณชายคราวแพ้ก็ไม่ยอมแพ้เช่นกันข้าถูกขับไล่ออกจากเขาเหมาซานนานแล้วตอนนี้ไม่เหมือนพวกเจ้าพวกนักพรตแล้วจากนั้นเขาก็ค่อยๆล้วงยันสองสามแผ่นออกมาจากเอวคุณตามหมายหลักของพวกนี้ล้วนเป็นของที่คุณท่านคิดค้นขึ้นเองเมื่อหลายร้อยปีก่อนวันนี้ข้าจะใช้ของของเจ้าจัดการเจ้าเองจากนั้นเขาก็ประสานมือทั้งสองข้างปากพึมพำคาถาฟ้าดินสยบอสนีบาตสวรรค์พิโรธจากนั้นก็ชี้มือเดียวอย่างแรงเย็นกลายเป็นเปลวไฟพุ่งเข้ามาหาฉันได้ยินคาถาที่คุ้นเคยนี้สิ่งที่คุ้นเคยทำให้ฉันนึกถึงความทรงจำบางอย่างผุดขึ้นในสมองดูเหมือนว่าชาติก่อนของตัวเองจะเป็นบุคคลสำคัญจริงๆน่าเสียดายที่วิถีแห่งสวรรค์นั้นยากจะหยั่งถึงดึงความคิดกลับมาฉันกำหมัดทั้งสองข้างพุ่งผ่านเงาลมอย่างรวดเร็วพริบตาเดียวก็มาถึงข้างหน้าแล้วหมัดเดียวฟาดลงไปลูกไฟที่เกิดจากยันก็ระเบิดออกทันทีจากนั้นฉันไม่หยุดพักพ่นไอเย็นเยือกออกมาคำหนึ่งกลิ่นอายพุ่งเข้ามาดุจมังกรข้ามแม่น้ำชายคราวแพ้รีบหลบหลีกปรากฏว่าบริเวณที่ไอเย็นเยือกพัดผ่านไปแม้แต่กระดูกแห้งก็ยังทนไม่ไหวถ้าโดนไอเย็นเยือกนี้เข้าไปเกรงว่าจะตายคาที่ทันทีหลังจากหลบหลีกพ้นแล้วในเวลานี้ใบหน้าของเขาก็เต็มไปด้วยความตกตะลึงเพิ่งจะกลายร่างก็มาถึงระดับเฟยเจียงแล้วที่สำคัญที่สุดคือเขายังมีสติปัญญาอยู่เช็ดเหงื่อบนหน้าผากชายคราวแพ้รีบล้วงเอาถุงเฉียนคุณของตัวเองออกมามือถือธงพันวิญญาณแล้วโบกสะบัดอย่างแรงสองมือประสานอินเย็นสีแดงแผ่นหนึ่งถูกเขาติดไว้บนธงพันวิญญาณเปลวไฟสีเขียวลุกโชนออกมาเลี้ยงผีพันวันใช้ผีชั่วครู่เหล่านี้ล้วนเป็นปีศาจร้ายที่เขาจับมาได้ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาพอดีเอาออกมาใช้ได้เลยปีศาจร้ายตนแล้วตนเล่าบินออกมาจากธงพันวิญญาณและถุงเฉียนคุณในทันใดนั้นป่าที่เดิมทีก็เต็มไปด้วยไอเย็นอยู่แล้วก็ยิ่งน่าสะพรึงกลัวมากขึ้นราวกับนรกอเวจีทว่าเมื่อกลุ่มปีศาจร้ายสีดำพุ่งเข้ามาหาฉันในทันทีก็กรีดร้องออกมาทันทีที่แท้ก็เป็นปรมาจารย์แถมยังเป็นหัวหน้าหน่วยลาดตระเวนอีกด้วยปีศาจร้ายที่รอบกายถูกเปลวไฟสีแดงห่อหุ้มตนนั้นกรีดร้องแล้วหยุดลงทันทีรูปร่างของนางผอมเพรียวเสียงแหลมไพเราะแต่ตอนนี้นางกลับมองไปข้างหน้าด้วยใบหน้าเต็มไปด้วยความตกตะลึงปีศาจร้ายมากมายที่อยู่ข้างหลังนางในขณะนี้ก็เห็นฉันชัดเจนแล้ว ไอ้บ้าเอ๋ยเป็นปรมาจารย์เต้าเสวียนจริงๆด้วยเจ้าให้ข้าสู้กับปรมาจารย์เต้าเสวียนเนี่ยนะหรือว่าจะให้ธงพันวิญญาณทรมานข้าดีกว่าข้าขอตายด้วยน้ำมือของธงพันวิญญาณดีกว่าฉากที่ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันไม่เพียงแต่ทำให้ฉันตะลึงอยู่กับที่แม้แต่ชายคราวแพะที่กำลังถือธงพันวิญญาณอยู่ก็ยืนตะลึงอยู่กับที่เช่นกันราชาผีบัวแดงแกจะวิ่งหนีทำไมวะรีบลงมือสิวะ